กราบนอบน้อมนมัสการพระเทพพุทธิมุนี เจ้า อาวาสวัดศรีจันทร์ เจ้าคณะจังหวัด ขอนแก่น กราบนมัสการพระเถรานุเถระทุกรูป เจริญพรแขกผู้มีเกียรติ ญาติโยม ผู้ใฝ่ในธรรม ทุกท่าน วันนี้ อาตมา ขอปรารภพระธรรม ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นิมิตตัง สาตรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี พุทธภาษิตนี้ อาตมาคุ้นเคยดี เพราะเป็น คำขวัญของโรงเรียนเตรียมอุดม โรงเรียนเก่าของอาตมา วันนี้อาตมาจะมาพูดในหัวข้อบรรยายธรรมในหัวข้อกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี วันนี้จะพูดในสองประเด็น ว่าว่าทำไมกตัญญู จึงเป็นเครื่องหมายของคนคนดี ประการแรก กตัญญูกตเวทิตา และจริงๆต้องมาดูว่า กตัญญูเนี่ยแปลว่ารู้ คุณ ท่าน ส่วนกตกตเวทิตาแปลว่าตอบแทนบุญคุณท่านผู้มีอุปการะคุณ ดังนั้นคุณธรรมสองอย่างนี้มาด้วยกันเสมอเป็นเป็นคุณธรรมฝาแฝด เมื่อมีกตัญญูเมื่อรู้คุณก็จะมีกตเวทิตาคือตอบแทนบุญคุณ โดยตามกันมาโดยอัตโนมัติ เป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นด้วยกัน กตัญญูกตเวทิตาเป็นภูมิธรรม สำคัญ เป็นพื้นฐานประดุจผืนดินอนุดม ที่ความดีทุกประการจะงอกงามขึ้นได้ สุภาษิตจีน มีสุภาษิตมีสุภาษิตจีน ที่ กล่าวว่า ป้ายซ่านเซี่ยวเว่ยเซียน ป้ายซ่านเซี่ยวเว่ยเซียน แปลว่าบุญทุกอย่างที่ทำไว้ร้อยแปดอย่าง ความกตัญญู มาเป็นอันดับแรก หรือแปลอีกอย่างหนึ่งก็คืออันบุญคุณ อันบุญกุศล ทั้งหลาย กตัญญูต้องมาก่อน อันบุญกุศลทั้งหลาย กตัญญูต้องมาก่อน ป้ายซ่านเซี่ยว เว่ยเสียนเป็นเป็นสำเนียง จีนกลาง ถ้าเป็นสำเนียงจีนแต้จิ๋วก็จะพูดว่าแปะเสียง เห่าอุ้ยไซ แปะเสียงเห่าอุ้ยไซ ครับคือบุญทั้งหลายกตัญญูต้องมาก่อนเป็นอันดับแรก ก็คือ ความกตัญญูเป็นเป็น จุดที่จะทำให้ความดีทั้งหลาย งอกงามขึ้นได้เป็นมงคลแห่งชีวิตเป็นเหตุที่นำมาซึ่งความเจริญ ความรุ่งเรืองความสว่างสุขสุขใสความงาม นั่นเป็นประเด็นแรกที่ ทำไม กตัญญูจึงเป็นเครื่องหมายของของของคนดี ประเด็นที่สอง ความกตัญญูกตเวทีเป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดปัญญา ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ก่อนอื่นตัวอย่างที่ที่ ชี้ให้เห็นถึง ความกตัญญู คู่กันกับปัญญาก็คือพระสารีบุตร ซึ่งเป็นพระอัครสาวก ข้างขวาของของ องค์สม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสารีบุตรได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ว่าเป็นผู้มีปัญญาเลิศ และก็เป็นผู้มีกตัญญู ที่สูงมาก มีตัวอย่างที่ชี้ไว้ในพระไตรปิฎกก็คือว่าก่อนบวช พระสารีบุตรได้มีโอกาสไปพบ กับพระอัสสชิ แล้วทำให้ท่านมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และพระธรรมสั้นๆจากพระอัสสชิก็ทำให้ พระสารีบุตร ซึ่งตอนนั้นยังไม่บวช บรรลุโสดาบัน บรรลุธรรมขั้นโสดาบัน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพระสารีบุตรก็ถือว่าพระอัสสชิเป็นพระอาจารย์ แล้วหลังจากนั้นแม้ว่าท่านจะมีความยิ่งใหญ่เติบโตในในพระพุทธศาสนาได้ ตำแหน่งสูงส่งในในคณะสงฆ์เพียงใดท่านก็ยกย่องให้พระสารีบุตรพระพระอัสสชิเป็นเป็นพระเป็นพระอาจารย์ของพ่อของท่าน และทุกครั้งก่อนนอน ท่านก็จะพิจารณาว่าพระอัสสชิอยู่ ตอนตอนนั้นน่ะอยู่ที่ที่ใด และท่านก็จะจัด หันศีรษะไปในทิศทางที่พระพระอัสสชิอยู่เพื่อเป็นการ เคารพ สร้างแสดงความกตัญญูต่อต่อครูบาอาจารย์ ครับคือคือนั่นนั่นคือ ความกตัญญูกับกับปัญญา อยู่ด้วยกันในใน เป็นตัวแทนคือพระภาษารีบุตร ทีนี้ทำไมความกตัญญูถึงถึงทำให้เกิดปัญญา เพราะเมื่อเรากตัญญูเราเราแล้วเราอยากมีความต้องการจะตอบแทนบุญคุณท่าน เราก็ต้องเค้นศักยภาพในตัวเราทำสร้างสร้างตัวเราให้ให้ให้เข้มแข็ง ให้ต้องต้องทุ่มเททำให้ สติปัญญาที่มีอยู่ พัฒนาขึ้นมานะครับ เพราะเราเราอยากจะตอบแทนท่านให้ดีที่สุดเราก็ต้องมาพัฒนาตัวเองถ้าเรามีกตัญญูดังนั้นคนที่ที่มีความกตัญญู ก็จะจะจะ มีโอกาสที่จะ ทำให้ปัญญาเกิดขึ้นซึ่งซึ่งนั่นเป็นเป็นเป้าหมายของพุทธศาสนา พุทธศาสนาเป็นพุทธเป็นศาสนาที่ สอนให้เราใช้ ความเพียรในการ สร้างสมสติปัญญา เพื่อให้ให้ พัฒนา เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดที่สามารถทำให้เข้าใจความจริงของสรรพสิ่งได้อย่างอย่างแท้จริง แล้วแล้วสติปัญญาเป็นของที่ค่อนข้างแปลกที่ว่ายิ่งใช้ก็ยิ่ง เพิ่มขึ้นนะครับ ยิ่งใช้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้น ดังนั้น การเป็นคนกตัญญูจะทำให้เราอยากจะ พัฒนาใช้สติปัญญา ก็จะจะ ทำให้สติปัญญานี้งอกงาม ขึ้นนะครับ นี่นี่เป็นเป็นสอง เหตุสองเหตุผลที่อยากจะอยากจะชี้ให้เห็นในวันนี้ว่าทำไมกตัญญู จึงเป็นเครื่องหมายของความดีนะครับสสรุปแล้วก็คือว่ากตัญญู กตเวทิตา คนดีจะมีกตัญญูกตเวทิตาเพราะว่า กตัญญูเป็น พื้นฐาน ที่ความดีทุกประการจะงอกงามขึ้นได้ และสองกตัญญูกตเวที เป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดปัญญา อาตมาโชคดีนะครับที่ที่ได้มีโอกาส เร็วๆนี้ ได้ เห็นสิ่งที่งดงามมากๆที่เกิดขึ้น คือมีโอกาสได้ ไปลา โยมแม่อมรรัตน์ ก่อนหน้าที่ท่านจะจะ จากไปไม่กี่วัน นะครับ แล้วก็ จากไปอย่างสงบ สิ่งที่เห็นภาษาจีนเรียกว่าฉ่องเฉียนเจี้ยนเซี่ยวจื้อ คือข้างเตียงเห็นผู้กตัญญู แปลว่าข้างเตียงเห็นผู้กตัญญู ก็คือลูกหลานได้มา ล้อมรอบ เตียงของ ของโยมอมรรัตน์นะครับเป็นภาพที่งดงามมากๆแล้วก็เป็นภาพที่บ่งชี้ให้เห็นว่าความคุณความดีที่โยมแม่อุบลรัตน์ได้อมรรัตน์ได้ อมรรัตน์ได้ได้บำเพ็ญมาตลอดชีวิต ส่งผล ให้สะท้อนให้เห็นทันทีก็คือ การมีลูกหลานที่กตัญญูก็ได้มาอยู่ โดยรอบท่านในในในวา ในวาวาระสุดท้าย นะครับจึงขอ ให้กำลังใจ แด่ครอบครัวโคสะวิสุทธิ์ ด้วยคำกลอนที่ว่า จากไปแล้ว ดวงแก้วเทพ ที่ร้อยรัก กราบที่ตักด้วยรักแม่ไม่แปรผัน บอกรักบอกแม่ว่ารักแม่ล้นพ้นรำพัน จะสร้างฝันให้แม่เห็นเป็นคนดี อมร แปลว่าดวงแก้วอมรแปลว่าทวยเทพ รัตนะแปลว่าดวงแก้วอันประเสริฐ ดังนั้นอมรรัตน์คือดวงแก้วเทพ กตัญญูคือความรักที่ไม่สิ้นสุด วันนี้ก็ได้ใช้เวลาพอ สมควรแล้ว อาตมาขอ ให้ทุกท่านจงไม่ประมาท ละเว้นความชั่วสร้างสมความดี และขัดเกลาจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องแผ้ว พัฒนาสติปัญญา เดินตามทางสายกลาง มุ่งสู่และพบความสุข ที่แท้จริง เทอญ เอวัง